โอ้สวัสดีครับ ก็จากวันที่แล้ว ได้อะไรนะ เส้นทางการ การไปอะไรสักอย่างนะครับสองทางนะครับที่ว่าจะ ลองไปสำรวจไอ้กลมๆก่อนนะไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ไปกันเลย นะ โอ้ เอ๊ะอะไรวะเลยแล้วเหรอเฮ้ยเลยแล้วเดี๋ยว อย่าพึ่ง เดี๋ยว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 เลยเลยเลย เลยเลย นั่นคืออะไร เออ เดี๋ยวนะ คืออะไรวะ ยังดิยังไม่ไปดินี่ก็จะให้ไปอย่างเดียวเลย เอ๊ะ คืออะไรวะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวว่าจะเลยไปซะอีก เอ๊ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงดิอย่าเพิ่ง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  โอเคจอดมันตรงนี้แหละ โอ้ยอ่ะ เป็นไรบอนี่ โอ้โหจอดจอดซะ หัวนี้เอียงเลย นะโอ้ย ยานตก ผมรถแป๊บ อ่า ก่อนจะไปตรงนู้นเรา เก็บ ตู้ก่อน นะครับ สำรวจให้หมดนะครับ เกมนี้ <laughs> เนี่ยสำรวจให้หมดเลย อ่าสำรวจให้หมด อย่าให้ขาดตก นะครับ เหมือนยานอะไรอ่ะ ยานเสียเหรอ ให้เราช่วยไหมสหาย อ๋อ ทำให้ beam laser cooldown ลดลง โอเค ช่างมัน เรา แบบอินเทอร์เน็ต คาร์โบดับ อ๋อ เดี๋ยวนะครู่ เอา inventory full เฉย อะไรวะ inventory full เฉย โยนโกไปก่อน เออ เอิ่ม เดี๋ยวนะ เวรกรรม เพราะมันค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ โยนมาก่อน
No free slots in ship inventory.
นะสักครู่ เอ้ย เบื่อเวลาเล่นเกมแนวนี้แล้วของช่องเก็บของมันน้อยนะครับ
Technology recharge.
นี่อะไรลงได้ไหมลงได้ด้วย นี่ว่า beacon beacon เครื่องส่งสัญญาณอะไรสักอย่าง High Tech Chip เรียกว่า System Active Become on board Transport Good Functioning Technology Transported เอ่อ search อันนี้เดี๋ยวนะ Functioning Technology Transport นี่เหมือนคล้ายๆกับจุดจุดค้าขายอะมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน คืออะไรไหม อ๋อ โอเค นี่อะไรอ่ะ อันนี้อะไรเหรอ ยานใหม่เหรอ Interact เฮ้ย ช่องเก็บของเต็มเลย โอ้โห โอ้ มี proton cannon กับ แพสบีม โอ้โห เป็น เป็นยานขุดเจาะด้วยอ่ะ ชีตเดี๋ยวนะ เวรกรรม แล้วประเด็นคือเรา โทมิยาไมโทมิยาไมเอส นี่นะ ส่งครับ ส่ง Transfer item Transfer item นิทานได้ไหม ชานไม่ได้ หาฮีเลียมอีกห้าสิบ หาฮีเลียมอีกสองร้อย สองร้อยห้าสิบปุ๊บ แล้วก็เหล็ก เหล็กอีก ชุดใหญ่ๆชุดหนึ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยว เอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่มานะน้อง น้องต้องเป็นของพี่แน่ๆ ไม่ต้องห่วง ยานมีไมนิ่งอย่างนี้ด้วย ขอบใจ ไว้มาซ่อมนะครับ Warning transfer Shield down นี่คือกลายเป็นยานเราแล้วใช่ไหม
Shield down.
Shield down โอเค มันกลายเป็นยานเราแล้วจริงๆด้วย โอเค สักครู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอลงก่อนนะน้อง รู้แล้ว รู้แล้ว เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง แม่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ้าว แล้วเมื่อกี้ยานเราจอดไว้ตรงไหนล่ะ No Where is my ship? What the fuck? อ๋อ นี่ไง นะครับ เดี๋ยวสักครู่ Interact นะ ย้ายแม่งเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจแล้ว ชั่วโมงนี้พี่ต้องการ ใส่ของได้ค่อนข้าง น้อย แต่ดูจากลักษณะแล้ว
Inventory full.
ความโลภของฟรีนะครับ ของฟรี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ลอง เดี๋ยวลองกดซ่อมดูก่อน อ้าว ไม่ได้ด้วยนะ นะ เอากรรม พลาด accept ชิลดาว อ่ะฮะ รู้แล้ว แล้วทีนี้ มาที่นี่ มาที่นี่ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้ ชาร์จ พลูโตเนียม
Technology recharge.
โอเค นี้ สุดๆ โอ้นะครับ นี่คืออะไรวะ เอิ่ม นี่ต้องมาซ่อมยานนี้อีกเหรอ คือถ้าอยากได้ต้องซ่อมจริงๆใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอาของในนี้ออกก่อนนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวนะ เอิ่ม นี่เราทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ครู่สักครู่ เดี๋ยวนะ
No free slots in suit inventory.
อืมใช้ไทเทเนียม
Technology recharge.
เทอร์เมียมอืม
Technology recharge. No free slots in suit inventory. No free slots in suit inventory.
ไทเทเนียมฮิลิเดียม ไทเทเนียมไปก่อน ฮิลิเดียมออกไปก่อน ฮิลิเดียมเดี๋ยวเราต้องหาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไป เริ่มหา นี่มาก่อน
No free slots in suit inventory.
โอ้ย คาร์บอน คาร์บอนทิ้งไปก่อนก็ได้ อันดับแรกต้องหาที่ใส่อันนี้ก่อน ก็เอาโกไปไว้ตรงฝั่งโน้นก่อนเพราะว่าโกมันน่าจะเก็บได้เยอะกว่า นั่นไง เห็นไหมล่ะ เออเอามาฝั่งนี้ก่อน ก็เอา อะไรวะ นี่เก็บไว้ที่เราก่อน ไป คราวนี้ยุ่งกับการเปลี่ยนยานนะ เนื่องจากว่า บ้านจนนะครับ ต้องรีบ ต้องรีบเปลี่ยนยาน เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ไม่มีแต่ photon cannon นะครับ ซึ่งไอการที่เราจะไปซื้อ หรือไปหาอุปกรณ์ทำมันค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้น เพาะชีวิตเรื่องไปก่อน จอดไว้นี่ก่อนนะครับ ทิ้งไว้ก่อน เราต้อง นี่ผมเข้ามารีรีหลอดด้านซ้ายก่อนนะครับ โอเค ดูน้ำแล้ว ทีเนี้ยต่อไปอ่ะ ปัญหาต่อไปก็คือ ของ ของในตัวเฮา นี่ก่อน โอเค แค่นั้นแหละ เยี่ยม มันทำอะไรได้แหละ ต้องใช้ฮีลิเดียม สองร้อยห้าสิบ กับ ไอ้นั่น โอเค ไปเดินหาสักแป๊บ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเดินหาสักครู่แล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ผมจะตัด part ไปก่อนนะ เพราะเนื่องจาก ปัญหาค่อนข้างยากนะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งกลับมาสักครู่สักครู่ โอเคนะครับ วันนี้ก็รู้สึก อ่ะ จะซ่อมเสร็จแล้วนะ แต่ว่า เดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึง กำลังงงกำลังงง photon cannon ไม่ใช่ pulse beam เดี๋ยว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  ไปไหนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง นะครับ นี่ นะครับ นี่ต้อง ทีนี้ก็ต้องต่อไปก็ต้องผมก็ต้องไปหา เออ อะไร เปลี่ยนยาเรียบร้อยนะครับผม แถวนี้ละ จอดแม่งเลย อืม อืม
Temperature levels stabilizing.
นะครับ เนื่องจากอ่าสักครู่เมื่อสักครู่นี้ ไปซ่อมแล้วก็จริงแต่ว่ายังไม่มี energy เลยนะครับทำให้ เวลาแล่นขึ้นแล่นลงมันรู้สึกลำบากผิดปกตินะครับ อืมก็เดี๋ยว อีกสัก น่าจะ เนี่ยต้องวิ่งหาไอตัว น่าต้องวิ่งหาไอตัวแร่สีแดงอีกสักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะ เฮ้ยนี่ไม่เคยเห็น นี่สำรวจสำรวจ นี่อะไร iron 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 อืมนั่นวะ ไม่ใช่นั่นใบไม้ ก็เดี๋ยวผมเดินไปถึงตรงนู้นแล้วเดี๋ยวผมอ่านอีกทีแล้วกันนะครับ เอ้ยมาถึงแล้ว โบราณสถานนะครับผม เย้ โคตรเจ๋งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเลสโตนอ่านก่อน อ๋อเป็นไงเล่า อันนี้อะไร สัมผัสได้ไหมขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ นี่สัมผัสแล้วเกิดอะไรขึ้นดูสิ Oh, I feel fine. Blah, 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 blah. Remove helmet and scrap away tiny metal spider. ฮะอะไรวะ เอ่อคอนแปลค่อนข้างจะไม่ออก The feel countless tiny something you got metal spider จะรัน ลืม ไอตัว Metal Spider Enter my skull and oh อะไร ผมว่าเจอเจอเหมือนกับแมงมุมแมงมุมเหล็ก เหมือนก็เจอแมงมุมเหล็ก อะไรสักอย่างนะครับก็ถามว่า อะไรที่มันไม่น่าจะไม่น่าทำ ก็เลยถอดหมวกให้มันเข้ามาชอนชัยเล่นๆนะครับ อืมนั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ นก นก เฮ้ย ห่อ โอ้ยอะไรอ่ะ สงสัยไปทุกอย่างเลยอ่ะ ทำไมมันน่าสงสัยไปซะทุกอย่างเลยอ่ะแล้วข้างล่างนี่คืออะไร จะมีตัวอะไรมัน โอ้ยหล่น ขอโทษได้ไหมล่ะ
Support power low.
มีอะไรอีกอันหนึ่งอันนั้นอีกเสาหนึ่งไม่ได้อ่าน ไม่อ่านซะ เย้ ให้หล่น ก็เฮ้ยเดี๋ยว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 หล่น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  ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแมปสักทีนะครับก็อยากจะสำรวจดาวนี้ให้มันทั่วๆก่อนนะ แต่ว่า ไหนก็ให้เอามาให้คุ้มแล้วนะครับผมอัปเกรดอัปโหลดครับ สวรรค์แห่งการ เหลืออีกเท่าไหร่วะ ไม่เยอะนะครับ เหลืออีกประมาณอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้า นั่นจะเป็นเสา น่าจะเป็นเสาไอ้นั่นแหละครับ ที่ที่เจอบ่อยๆอ่ะ ไอ้ที่เปิดเมื่อกี้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเสา save point ป่ะ น่าจะใช่นะ อืม ก็เดี๋ยวอีกสัก อีกสัก น่าจะได้อีกสัก part สอง part นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขอตัดก่อนแล้วกัน สำหรับที่ดูถึงตรงนี้นะ ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด กดแชร์ผ่าน Facebook ผ่าน Google Plus ให้ผมด้วยนะครับ ลืมอีกละ นะ ก็ตามนั้นแหละครับ ท้ายแล้ว อืม อย่าลืมรักษาสุขภาพนะจ๊ะ ไปแล้ว บายบาย